นะครับตอนนี้ เชฟผงนัว กำลังจะรังสรรค์กับข้าววันนี้ โดยมีผู้ช่วยเยอะแยะครับวันนี้ ผู้ช่วยเชฟ นี่นะครับ ผู้ช่วยเชฟของเราก็พระเอกล้านวิวครับผม
เอาตะเพียน
นี่
มีแต่ปลานิลเหรอ
เบี้ยเลี้ยงวันละ7 บาทซื้อหยังได้
เกียร์น้อย
สุดโจ๋แต่เนาะบั้งไฟ
สายปิ้งครับสายปิ้ง
เอาเฮ้ยตัวนี้
ปิ้งครับ ปิ้งครับปิ้ง
จองเด้อตัวนี้
กำลังทำกับข้าว
นี่ใช้ได้นี่
เอ้าไม่ใช่ปลานิลกินของผมหรอบ่ ไม่ใช่ปลานิลกินของผมหรอบ่
ไปแล่ยากพาย ไปลาบกินเอง
อะไร
เทคนิคหาสูตรทำว่าแล่ยังไง
โอ้ เรียตัวเนื้อมัน ก้างมันติดมาก็ไม่เป็นไรนะ
ทำเองมันแล่ยาก อะไรวะนะเซนโจนะปูปูโปโปนะ
ใช่
ปลาอะไรนะ
ไหนวะ
นั่นนะข้างหน้าเบ็ดนู่นนู่นนู่น
ถ้าตัวเล็กนะ
ไหน
นั่นนะปูปูโปโปอยู่นั่นนะ
ฟักเลยตัดหัวตัดหางฟักเลยเลย
นั่นน่ะบ่
เออ
ปลานิลนอกน้ำเนี่ยปลานิลเล็กตัวเล็ก
หัวมัน หัวปุบโผล่อยู่นั่นนะ
ได้แล้วได้แล้ว
ตัวนี้ใช้ได้นี่
ได้ครบแล้วกำลังปรุงอยู่ตอนนี้
ใช้ได้ตัวนี้ใช้ได้ ไหนสวิงอยู่ไหน
เออแค่นี้
นู่นตัวนู้น
ไหน
นี่ จมน้ำ
เอาไม่ใช่นั่นเหรอ
เอออันนั้นก็ใช่ แต่อันนู้นกำลังจมมาเนี่ย หากินปลานอกอย่างเดียว
ตาดีมาก
นี่ใช้ได้เลยตัวเนี้ย
อยู่ไกลก็เห็น
จุงกะจุงกะ
เอ๊ะ ไม่
แค่ตัวเนี้ย
ไหน นี่ขาวๆเลยนะ
เนี่ย จมน้ำอยู่เลยนะ หาท้องถุงลมไว้จับได้เผา
ใช่หรือเปล่า ไม่ใช่มันบวมแล้วผม
บวม เขมรหรือบังวะ พูดเหมือนบังเลย
พูดเหมือนบังเลยฮะ ไม่พูดเหมือนเขมรเลย
คนท่านนะคุณเซนน่ะ อยู่มาตั้งนานแล้วนะ
ตัวนี้50-50อาจจะใช้ได้อยู่ ใกล้ๆหน่อย เอาแล้วเหรอ
โอ้ยเตรียมเนื้อเตรียมเนื้อพ่อครัว เตรียมเสบียงครับเตรียมเสบียง
ได้ว่าปากก้อยเบิดละติ หวี
ไม่พอติ เนื้อไม่พอน้อย
อันนี้เหลือตั้งหลายตัวอยู่
ปลาก้อยบ่พอวันนี้สิเป็นปลาต้มบ่บัดนี้บักหลายเนี่ยเต็มหม้อ
เออปลาต้มเต็มหม้อว่ะโอ้ยตอนนี้ปุ่น ฟังนี่ยังมีอยู่ฟังเนี่ย
เหลือหลายตัวอยู่
เก็บผงนัว
เพราะว่า มื้อนี้ มีบักนาวไหลสุดยอดเด้
อืม
โอ้มีเตยแล้ว
เป็นโบเป็นโบ
เดี๋ยวเรนโบว์
ลอยมาแล้ว
หมูหวานนี่ว่ะโอ้แก๊งหมูหวานว่ะซ้ายมือโอ้โห ซ้ายมือมีแต่แก๊งหมูหวานอ่ะ
ได้เผาแน่แน่
นั่นน่ะบ่ โอ้ขี้แตกแล้วอี
เดี๋ยวขึ้นไปดู
จะลาบปลาครับเมนู ตอนนี้มิสเตอร์กำลังเตรียมปลาอยู่เอาเนื้อ แล้ว เอาแต่เนื้อ ส่วนโครงกับหัวก็ไว้ต้มครับ ไว้ต้มคู่กับปลานิล
เซียนลี่กำลัง
โอ้ยเล็งอยู่ดิ
เลี้ยงอีกละ เลี้ยงปลาเผาตอนเย็น
จะได้เนี่ยผมว่า เนาะ
ไม่ผ่านไม่ผ่าน ไม่ผ่านไม่ผ่านยาจะเสี่ยงดีกว่า99.99 อ่ะ โอกาสอ่ะ โอกาสอื่นนะ
มาเปลี่ยน
โอกาสอื่นเลยล่ะ โอ้ เตรียมเฮ้ยอะไร กัดปลานอกน้ำเหรอตัวโน้นมาอีกแล้วเนอะ กับข้าว
หมดเหรอ
เออใส่น้ำหลายๆ
โอ้ย
เฮ็ดคือป่นกันได้ดอกเอา
ตักเลยตักเลยใช้ได้อยู่เนี่ย
ก้อยกินได้เนี่ย
เว้ยก้อยติ
ใช้ได้อยู่
คือบ่ลาบ
ลาบดิ
แม่ร้อยเป็น
ลาบคือผมเน่ามาไหล
เอาก็แล้วแต่ก้อยก็ก้อยเอา
ลาบลาบ
ก้อยรสก้อยรสซดน้ำต้มเอาก็ได้
ไปต้ม ต้ม
เขาทำเอง
ใครทำ
โอ้ลูกพี่อยากลาบมาสั่น ไงบ่
หัวก้อยก็ได้ดอกบ่เป็นบ่มีปัญหากินได้หมด
เขาทำเองแล้วเขามาบ่นให้เราว่ามึงยังไม่ทำให้กูกินเลย ทั้งที่หัวปลา อยู่กับเขาหมด ปลาตะไคร้เขาก็โยนลงโยนลง
เพื่อน เสียงอะไร เสียงสับปลา
กินแล้วกินแล้วครับ เสียง
เสียงอีหยัง
ฮะ
เสียงอีหยังตบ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 
เสียงฟันเสียงนี้
มาเป็นเสียงกันนะ ตบตบตบพุ่นน่ะเสียงฟันเสียงเพิ่นว่ะ กินนี้เนี่ยขึ้นปีนอนมัน
ยังไดกันก็ว่า
ทางนี้ก็วุ่นวายอยู่ทางหลัง
ยังกัน
หน้าน้ำก็วุ่นวายตรงนี้
คนหนึ่งคนหนึ่งวัดคนหนึ่งวางคนหนึ่งวัดคนหนึ่งวางอยู่ เอ๊ะจังไดวะ
คนหนึ่งกำลังปั่นเมียคนหนึ่งอยู่สวนเลย หมดแล้ว แน่นอน
โอ้ยป้อนกินอยู่บ่วะ เอาลาบสั่น
ก้อยมันบ่ได้เด้มิสเตอร์หัดก้อย
ลาบกินบ่
มันบ่ฟูเด้
ลาบสั่น
เนี่ยนำ
โอ้เก่งแล้ว โอ้ยตกใจเบิด เอาปิ้งปลา มันไหม้แล้วบ่
เอ๊ะเนื้อหีบอยู่ได้หรอมึง หีบหรือว่าปลาน่ะ จริงแล้ว
ปิ้งปลากันย่างกันกินบ่เลยนี่ ไว้เส้นหนึ่งทอดไข่มา10หม้อกระทะ กับปลาส้ม
เอ้ย
บ่ได้ทอดมาเลย
เออ
เดี๋ยวไว้ทอดไข่อ่ะ
ทอดไข่ในห่อเขา
เออ
เกาบ่เคยขาดด้วยทอดไข่อะก็ปลากระป๋องโอ้โห
มาสัตว์ลาบปลากระป๋องน้ำมันนี่
เออก้อยปลากระป๋องเฮ้ย
เออ
เออลาบปลาก้อยปลากระป๋อง
โอเคโอเคโอเค จัดให้
ปลาป๋องปลาป๋องโลกา
จัดให้เด้อ
ก้อยปลาลาบปลากระป๋องเมนูเฮา
อีหยังวะยังเหลืออยู่วะ
ปลานิลไข่พุดอ่ะแต่ของบ่เห็นเอง พุงอ่อนพุงอ่อน
คือเก่า
จับใส่หัวทีแล้ว นั่นนะทางนี้ก็ได้โอ้ข้างหลังนี่วัดกันวันนั้นสัตว์นั้นวันไหวครับ พุดอ่ะเดี๋ยวนี้ก็ได้ แค่น้อยก็เตะปูเกียร์กิ้งลูลูบันเรียบร้อยเมื่อนี่ ทุกคนเริ่มขาสั่นแล้วนะ หรือว่ามันไม่มีใครขาสั่นเลย
เริ่มเป็นง่วงแล้วนะ
เอ้า เล่นน้ำสิโอ้ โอ้ยทีมงานหมูหวานอีกแล้วนี่หว่าทางนี้โอ้ยตายแล้วมีเราคนเดียวเลยเม็ดล้วน นี่มันทีมงานหมูหวานนี่หว่า
ผมไม่ได้ใช้เม็ดผมไม่ได้ใช้หมูหวานเนี่ย
ฮะ
ใช้เม็ดล้วน
โอ้มีสองคนครับเม็ดล้วนตอนนี้ครับโอ้โห ที่เหลือก็ทีมงานหมูหวานนะครับตอนนี้หมูหวานเริ่มอาละวาดแล้วครับ หมูหวานเริ่มจะหมดกระปุกก็เริ่มจะหมดพิษสงนะครับ โอ้ยพกมาเป็นโลเลยเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเอาเอา ทีมงานหมูหวานไหมคนน่ะ คนหน่อยเนี่ยสัตว์มือนี่ชั่วโมงมาหา โอ้ ทางนี้เชฟเฮาครับ เชฟผงนัว ลาบปลา ก้อยปลากระป๋องครับ ต้มปลานิลใหญ่ ว้าเฮ้อ คักเว้ย
อิหยังวะ
ถามขายปลาบ่ ให้สู่ลูกสู่เมียกินให้มันอิ่มก่อน ค่อยมาถามขายให้ นี่จะเอาขนกลับหมดบ่ปลา แซ่บ มื้อนี้แซ่บ โอ้ย เอ้า ลาบได้คือบ่ทันละค้างหม้ออยู่ คือบ่เอาหม้อไปค้าง โอเคครับ เดี๋ยวรอชมขั้นตอนต่อไป ตอนนี้เตรียมเครื่องเรียบร้อยแล้ว